สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมในรอบดึกรูปแบบของ Podcast นะฮะทุกคนครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะในขณะที่คุยกันอยู่เนี่ยตอนนี้ฝนยังตกไม่หยุดครับตกมาตั้งแต่ในช่วงประมาณสักทุ่มกว่า2ทุ่มเลยคงจะทั้งคืนละดังนั้นมันก็จะมีเสียงฝนเนี่ยนะครับแทรกเข้ามาอยู่ตลอดนะฮะก็อาจเสียงผมก็แข่งกันไปนะครับไม่รู้ว่าเสียงอะไรจะดังกว่ากันเนาะเอาในสุดสัปดาห์นี้มีเกมแข่งขันนะครับสำหรับ MotoGP ไม่ต้องรอนานนะฮะในวันศุกร์อีก 4-5 วันข้างหน้านี้นะครับทวินลิงโมเตงิในญี่ปุ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการเรื่องของโปรแกรมตารางเวลากันเอาไว้ให้เช่นเคยนะครับจะโพสต์ไว้ที่หน้าชุมชนแล้วก็ใน Facebook Fanpage แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเช้ากว่าที่อินโดนะ อินโดนี่เราบอกว่าเช้าแล้วนะครับคือเริ่มสตาร์ทประมาณสักก่อนๆใกล้ๆ8โมงเนี่ยแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะเรียกว่าแข่งขันกันเร็วขึ้นก็คือแข่งขันกันเช้านี่นั่นเองนะฮะทุกคน นะครับเดี๋ยววันนี้ผมหยิบยกเรื่องราวของ Jorge Martin ผู้ซึ่งชนะในการแข่งขันที่วันอาทิตย์ในอินโดนีเซียเนี่ยมาฝากมาเล่ากันโดยเราจะโฟกัสไปที่ การนะครับต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์โลกของเขาซึ่งในตอนนี้แน่นอนว่าเขายังคงเป็นผู้นำคะแนน championship point อยู่ครับกับ 21 แต้มนะครับที่ขึ้นหน้าฟรานเชสโกบัญญาย่าอยู่ จะมีโอกาสเป็นไปได้ยังไงกับเส้นทางปีนี้ซึ่งถือว่ากลุ่มความได้เปรียบมาเนี่ยเกือบจะตลอดทั้งการแข่งขันนะครับอาจจะมีช่วงที่ปล่อยให้เปโก้ ตีตื้นขึ้นมาแล้วก็ไล่แซงไปได้นี่นะฮะแต่สุดท้ายแล้วมาตินก็มาทวงเอาตำแหน่งหัวแถวได้ในที่สุด จะมีความ นิ่งพอหรือเปล่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งก็เข้าชิงเหมือนกันนะฮะเข้าชิงตำแหน่งแชมป์โลก เพียงแต่สุดท้ายก็มาทำพลาด แต่ในฤดูกาลนี้หลายอย่างนะครับก็แสดงให้เราได้เห็นนะว่ามาตินเองก็มีความนิ่งขึ้นในระดับที่น่าพอใจแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่า จังหวะที่ไม่นิ่งของมาตินก็เยอะมากนะ ถ้าเทียบเคียงดูกันกับ เปโก้ฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับคู่แข่งคนสำคัญเนี่ย จำนวนลักษณะการพลาดเนี่ยนะฮะทุกคนเชื่อไหมว่ามาตินเนี่ยจะพลาดด้วยตัวเองซะเยอะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะครับไม่ได้ว่ามี ใครมากระทบกระแทกอะไรนะฮะอย่างอยู่ๆจะนำอยู่ก็ล้มออกไปอย่างเงี้ยเอาง่ายๆว่าอย่างวันเสาร์ในที่นี่นะทุกคนเห็นไหมฮะ ก็เป็นในลักษณะประมาณนั้นในขณะที่ เปโก้ เวลาพลาดเวลาอะไรเนี่ย ก็จะต้องมีคู่กรณีนะฮะก็จะต้องแบบว่าโอเคล่ะไปเฉียวไปชนใครหรือว่ามีใครมาแปะมาอะไรยังไงเราจะมองไปถึงตรงนั้น แต่ของเปโก้นี่ก็จะมีนะครับที่หลากหลาย ก็คือทั้งได้รับผลกระทบมีคู่กรณีกับนะฮะทำเองพลาดเองก็มีแต่ในส่วนของมาตินเนี่ยแทบจะเพียวๆนะครับแทบจะหา ก็เรียกว่าคู่กรณีเนี่ยยาก แต่นะครับสิ่งที่มาตินมีเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่ามาร์คมาเกซเนี่ยก็บอกเอาไว้ในหลังการแข่งขันนะบอกว่ามาร์คบอกนะว่า มาตินเนี่ยเป็นคนที่เร็วที่สุด ตลอดทุกสนามเลย นะครับแต่มาร์คก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับก็คือถ้าในวันที่เขาลดข้อผิดพลาดลงเนี่ยเขาก็พร้อมจะชนะนะครับมาร์คก็บอกไปประมาณนั้นซึ่งผมเห็นด้วยครับกับตรงนี้ฮะ อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ในรอบซ้อมอาจจะมีคนที่เร็วกว่าในการ qualify อาจจะมีคนที่ กดเวลาทำได้ดีกว่าแต่นะครับเมื่อวัดดูความเร็วจริงๆเนี่ยอันนี้มาตินมีนะครับความเร็วในการแข่งขัน แต่ทุกคนได้เห็นนะว่าความเร็วในการแข่งขันของเขาบางทีก็ทำให้เขาเนี่ยถ้าล้มไปแบบงงๆก็อย่างในรอบนี้นะครับในวันเสาร์ทุกคนก็จะได้เห็นใช่ไหมว่าเขาก็อยู่ๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับวิ่งไปแค่ไม่กี่โค้งเองเนี่ย แค่ไม่กี่รอบเองเนี่ยสุดท้ายก็พลาดล้มไป นะแต่นะครับสิ่งที่มันเป็น point สำคัญในการที่ทำให้มาตินประสบความสำเร็จหนึ่งในนะครับใช้คำว่าหนึ่งในเนี่ย ก็คือในวันเสาร์แม้ว่าเขาจะหลุดออกไปฮะ แต่ก็สามารถที่จะเอารถเนี่ยกลับมาแข่งขันได้เหมือนเดิม แล้วก็วิ่งจนจบอันดับที่10เกือบได้แต้มนะฮะ ถ้าขึ้นไปอีกหนึ่งอันดับก็จะได้แต้ม แต่ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า มาตินนั้นไล่แซงไล่หวดมากระจายขนาดนั้นนั่นหมายความว่าเขาก็ยังคงเป็นคนที่เร็ว เพียงแต่ว่าข้อผิดพลาดเราก็ต้องว่ากันตามตรงว่ากันตามจริงนะครับมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็แยกหมวดหมู่ไปอยู่ตรงนั้นนะฮะทุกคนกับส่วนต่างตอนนี้75แต้มนะครับที่78แต้มนะครับที่ตามมาร์คมาร์เกสอยู่อันดับที่4นะครับไล่มา78แต้ม เอเนียบาสตีนี่นะครับอันดับ ที่4มาร์คคัน มาอันดับที่3ครับ อันนี้ไล่ไปอยู่75แต้ม ในขณะที่ฟรานเชโกบัญญาย่านั้นอันดับที่2ไล่มาอยู่21แต้ม แผนการขับของมาตินในตอนนี้จะต้องวางกันให้ดีนะครับ จะต้องวางกันให้ดีว่าระหว่างวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย การเซตรถอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องจัดการเมื่อเอาให้ได้อยู่ แล้วก็ในส่วนของฟอร์มของตัวเอง ไม่รู้ว่ายังไงนะครับคือมันก็มีความกดดันอย่างเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้ามันก้าวผ่านตรงนั้นไปได้นะครับแล้ววิ่งตามเพจตัวเองเนี่ยมันก็จะเร็วและคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะ มาตินเองก็เคยบอกนะครับว่าต้องพึ่งจิตแพทย์นะครับพึ่งคอร์สพึ่งอะไรในการที่จะใช้หลักของสมาธิในช่วงนี้นะครับก็ทำมาน่าจะร่วมๆ 2-3 เดือนนั่นแหละ ตอนนี้ ก็คือใช้ ให้มันมีความแข็งแกร่งของสภาพ จิตใจเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ความนิ่ง โดยที่ไม่ได้ไปไหวติงกับอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียนะครับคอมเมนต์อะไรต่างๆที่พูดมาหรือแม้กระทั่งในส่วนของส่วนต่างคะแนนตรงนั้นตรงนี้ก็คือให้โฟกัสไปที่เกม นะครับเกมเพียงอย่างเดียวที่อยู่ข้างหน้านี้ ทีนี้นะครับใน 21 แต้มที่ห่างออกมาของฟรานเชสโก บัญญาย่าเนี่ยก็คงจะเป็นคนเดียวนะครับที่มีโอกาสได้ลุ้นที่สุดแล้วล่ะส่วน2คนนะ75 78เนี่ย แม้สนามยังเหลืออยู่ตั้ง5สนามนะครับแต่ มาร์ตินก็อย่างที่มาร์คบอกที่ผมบอกไปแหละฮะว่า คือเร็วนะครับมีความเร็วสูงที่สุดอยู่แล้วล่ะ ก็คงจะต้องรอวันที่เขาพลาดอย่างเดียวนะครับสำหรับคนอื่นนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พลาดเลยก็ขับตามมาตรฐานทั่วไปของเขาเนี่ยก็คือคงเป็นอะไรที่ล้มยากเหมือนกันนะครับสำหรับมาร์ตินนะที่คนอื่นจะปาดหน้าแซงกันเข้าไป นอกจากว่า <coughs> จะต้องมีเหตุมีอะไรที่เรามองว่ามันเหมือนเป็นนิยายมันเหมือนเป็นนิยายดราม่าไง ก็มาร์ตินนะครับแม้ว่าจะมีความไม่นิ่งในการพลาดล้มเองไปบ่อยนะครับน่าจะบ่อยที่สุดแล้วนะในผู้นำที่ลุ้นแชมป์กันอยู่เนี่ยนะฮะแต่นะครับ ในวันที่เขาเพลี่ยงพล้ำพอสักพักหนึ่งก็จะเป็นในวันที่เขาได้รับเขาเรียกว่าผลประโยชน์จากข้อผิดพลาดของคนอื่นๆอย่างในสนามล่าสุดนี้ที่อินโดนีเซียทุกคนฮะก็คือ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการที่มาร์คมาร์เกซไม่มีแต้มการที่เอเนียไม่มีแต้มเนี่ยผมว่ามันทำให้มาร์ตินโล่งขึ้นได้เยอะนะ โล่งขึ้นเยอะครับ มันเหมือนเป็นผลพลอยได้มากกว่า <coughs> เหมือนเป็นหลักจิตวิทยานะฮะ มาร์คมาร์เกซนะครับก็ มาล้มนะครับรถมีปัญหาไม่ใช่มาล้มรถมีปัญหาขออภัยครับ รถแข่งได้12รอบก็รถก็ไฟลุกท่วมควันขึ้นก็ต้อง เรียกว่าปล่อยการแข่งขันไปอย่างน่าเสียดายทั้งที่ความ จริงในตอนนั้นมาร์คก็มีโอกาสจะลุ้น top 3แน่ๆนะฮะ เอเนียก็เหมือนกันนะครับเอเนียก็ รอบที่21มาแบบเกินที่ขัดนะฮะมาแบบว่าใส่แบบไม่ยั้งเลยเนี่ย กดฟ้าที่แบบรัวๆสุดท้ายโค้งแรกว่าเอาเขาไปรับประทาน นะฮะ ถ้าเกิดว่า2คนนี้ไม่พลาดนะฮะผมว่า โอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้แบบเป็นความกดดันต่อไปยังมาร์ตินได้นะ คือจะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมแต่พอนะครับมันเป็นไปในแบบนี้78แต้มนะฮะมาร์คตามอยู่เอเนียตามอยู่75แต้มเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นการสู้กันของ2คนเหมือนโฟกัสได้แคบลงสำหรับมาร์ตินนะ โฟกัสได้แคบหมายความว่าไม่ต้องไปคิดฟุ้งซ่านนะครับเรามีกรอบของเราที่เราจะต้องตีเอาไว้ ในขณะที่ อีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าความกดดันมันมาจากหลายคน อย่างคนนี้ก็จ่อท้ายมาไม่ไกลระยะหวังผลได้อยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นความกดดันที่ นะครับมาร์คที่มาร์ตินจะต้อง วิ่งหนีมันให้พ้นแต่ยังโชคดีหน่อยตรงนี้แหละนะฮะ เอเนียเองก็ดูเหมือนว่าจะออกมายอมรับด้วยซ้ำนะครับว่านี่คือเหมือนเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาทำหลุดหายไป นะ ดังนั้นก็มารอดูนะครับว่ามันจะเป็นไปยังไง75จะมีเซอร์ไพรส์จะมีอะไรยังไงกันไหมแล้วก็จะพูดถึงประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นสุดท้ายคงละเอียดอ่อนสุดละนะฮะก็ขออภัยครับในตรงนี้ด้วยนะฮะ ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นจะมีหรือเปล่า สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ก็ คงจะ ยังไงเราจะบอกว่ามันไม่มีมันก็พูดยากนะทุกคนเอาเป็นว่าแล้วแต่มุมมองในตรงนี้แล้วมันก็มักจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทุกปีในการลุ้นแชมป์โลกกันเนี่ยโดยเฉพาะการลุ้นแชมป์โลกที่มีความคู่คี่สูสีนะฮะ แต่มันจะมาในรูปแบบไหนยังไงกันบ้าง เพราะว่า ถ้านะครับเป็นไปในแบบนี้สิ่งที่สามารถ ที่จะทำได้โดยที่แบบว่า มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันดูเหมือนสามารถที่จะตรวจสอบที่จะเอาอะไรได้อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าเป็นเรื่องภายในของตัวรถของอะไรเนี่ยก็คือก็อาจจะเป็นในส่วนของการออเดอร์กัน การแบบว่าในระหว่างทีมหรือว่าในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะดึงตรงนี้กันได้ นะครับ ถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่มากก็น้อยมันก็มักจะมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นนะทุกคน เขาอาจจะมีสัญลักษณ์มีอะไรต่างๆนะครับที่แบบว่าจะต้องมา ทำความเข้าใจกัน ก็อาจจะเป็นให้แมป8แมป9อะไรประมาณนั้นนะครับออกมา ดังนั้นมาตินเองในตอนนี้21แต้มเนี่ย สุดสัปดาห์นี้ที่ญี่ปุ่น ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนไม่มีอะไรนะครับมาเนี่ยมาตินก็เหมือนจะ แม่นแบบแม่นยำนะครับในเรื่องของผลนะ ก็คือผลเนี่ยสามารถที่จะแม่นยำจน เรียกว่าตั้งธงไว้ได้เลยนะครับว่าเร็วจริงๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นความกดดันเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าถ้ามาตินคงโมเมนตัมเนี่ยยาวนานไปจนถึงสเปนเนี่ยความกดดันของเขาจะหายไปนะครับ แล้วทีนี้คนที่กดดันจะกลายเป็นฟรานเชโกบัญญายา ซึ่งเขาจะทำได้ไหมล่ะ นะ วันเสาร์เสีย12แต้มไปแล้วก็มาเอาคืนแต่เปโก้ก็ขยับมานะครับอีก1สัปดาห์อีก 4-5 วันเนี่ยมารอดูนะครับว่าที่ทวินลิงโมเตงิเนี่ยจะเป็นยังไงก็อย่างที่บอกนะถ้าไม่มีฝนเนี่ย มันก็ มีโอกาสนะครับที่มาตินจะยังคงโมเมนตัม21แต้มนี้ไปเรื่อยๆฮะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะขยับได้เสียด้วยซ้ำนั่นแหละด้วยสไตล์ของเขาที่นะครับนักแข่งหลายๆคนก็ชมกันเองแม้กระทั่งพวกเราเองก็ชมว่า คือถ้าไม่ติดล้มอย่างเดียวนี่ก็คือแบเบอร์เลยฮะตำแหน่งแชมป์โลกเนี่ยก็คือแรงจริงเร็วจริงใช้ประโยชน์จาก GP24 ได้แบบโคตรสุดจริงๆนะ ดังนั้นก็คือสิ่งที่เห็นก็เป็นหลักประกันนะครับว่าโอเคละระดับความนิ่งอยู่ประมาณนี้ระดับความเร็วความแรงอยู่ประมาณนี้นะครับจะเป็นผลต่างมากน้อยเพียงใดกันบ้างนะฮะทุกคนสำหรับเส้นทางของมาตินทิ้งทวนสักหน่อยครับหลายๆคนอยากเห็นนะครับหลายคนบอกกับผมมาว่า ดูคาติเองก็ไม่ได้เรียกตัวอยู่แล้วนะครับเฝ้ารอเฝ้าหวังมาเนิ่นนานเนี่ย แต่นะครับสิ่งที่เขานะครับจะสามารถที่จะเอาคืนดูคาติได้ในตอนนี้ไม่ใช่ว่าเป็นผลการแข่งขันในปีหน้านะครับก็คือตั้งแต่ปีนี้แหละ ด้วยการที่ประสบความสำเร็จนะครับในตำแหน่งแชมป์โลกนะในการทิ้งทวน นั่นเป็นสิ่งที่ มาร์ตินนะครับตั้งเป้าตั้งธงเอาไว้ว่าจะต้องปีนป่ายขึ้นไปหามันให้ได้นะทุกคนเอานะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าผมก็พูดไประแวงไปนะครับถ้าใครฟังแบบเจาะลึกหน่อยก็จะเห็นถึงความไม่มั่นใจของผมนั่นก็เพราะว่าตอนนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนนะครับตกมาเนี่ย ก็พะวงว่าเสียงจะดังนะฮะมันก็ดังแน่แหละฮะมันจะดังเข้าไมค์ ก็คือ ไม่รู้จะไปใช้วิธีการไหนยังไงนะครับที่จะป้องกันเสียงนะครับแล้วไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ครั้นว่าจะรอให้มันหยุดเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ถ้ามันมาหยุดสัก4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มเนี่ย โอ้คงจะหนักหนาสาหัสไปกว่านี้อีกนะครับเอาเป็นว่าก็คือฟังไปก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยโฟลว์สักเท่าไหร่ <laughs> ก็ระแวงเรื่องของดินฟ้าอากาศนี่เองครับเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนอยู่ตรงไหนก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะในวันที่เขาบอกว่าฝนเนี่ยชุ่มฉ่ำไปแทบจะทั่วพื้นที่ทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับ